สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาฝากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะเลยนะครับ รูปแบบของโครงการนี้คือเป็นการลงทุนร่วมกันครับ พูดง่ายๆคือเกษตรกรจะเป็นฝั่งที่ลงทุนซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผง Solar Cell หรือว่าเซ็นเซอร์วัดคุณภาพน้ำส่วนภาครัฐก็จะเข้ามาช่วย support ด้วยเงินอุดหนุนให้เลยครับ 100,000 บาทต่อ 1 ฟาร์ม 100,000 บาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เงินสนับสนุนก้อนนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นของเกษตรกรไปได้เยอะมากเลยนะครับทำให้การตัดสินใจที่จะอัปเกรดฟาร์มด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้เรามา checklist คุณสมบัติกันหน่อยดีกว่า ว่าใครบ้างที่จะมีสิทธิ์สมัครเข้าร่วมโครงการดีๆ แบบนี้ได้ โครงการนี้เขาครอบคลุมทั้งหมด 36 จังหวัดทั่วประเทศเลย ผู้ที่จะสมัครได้เนี่ยจะต้องมีใบรับรองมาตรฐานอย่างใดอย่างหนึ่งตามนี้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นมาตรฐานระดับสากลอย่าง ASC หรือ BAP ก็ได้เช่นกันครับ
และเอกสารอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือ APD หรือ APPD ครับ ตัวนี้แหละครับที่จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราประกอบธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
มันยังมีเงื่อนไขสำคัญอีก 4 ข้อ ที่ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนจะต้องรับทราบและปฏิบัติตาม อันนี้ก็คือ 1 เลย ต้องเตรียมเอกสารสมัครให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ 2. ที่ฟาร์มต้องมีมิเตอร์ไฟฟ้าที่แยกไว้สำหรับบ่อเลี้ยงโดยเฉพาะ 3. ต้องยินยอมให้โครงการเก็บข้อมูลการใช้ไฟฟ้าเป็นเวลาอย่างน้อย 12 เดือนหลังติดตั้งอุปกรณ์ และข้อสุดท้ายคือ ต้องอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่เพื่อติดตั้งอุปกรณ์วัดผลและเก็บข้อมูลได้ครับ วิธีการสมัครนี่เขาทำมาให้สะดวกมากๆเลยครับ มีให้เลือก 2 ทาง อย่างแรกคือยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานประมงจังหวัดได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเดินทางไปยื่นเอกสารด้วยตัวเอง ที่สำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่โครงการได้เลยครับ โครงการนี้เขาเปิดรับสมัครแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ คือตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 9 มีนาคม ปี 2569 แล้วก็จะประกาศผลในวันที่ 7 เมษายนเลย เพราะฉะนั้นต้องรีบกันหน่อยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับไม่ต้องไปหาข้อมูลที่ไหนไกลเลย สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR Code ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ เพื่อดาวน์โหลดเอกสารการสมัคร และก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของโครงการ Innovation Sandbox นะครับ